หัวใจตอนนี้กำลังอินเลิฟแบบสุดๆสำหรับนางร้ายหน้าสวยแห่งช่องเจ็ดอย่าง กุ๊กกิ๊ก กชกร ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เธอได้ออกมาโพสต์ภาพคู่เฟนหนุ่มแบบไม่เห็นหน้า พร้อมเคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า สุขสันต์วันเกิดนะคะ หนูขอให้พี่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ อยู่ข้างๆเสมอหันมาทุกครั้งจะเจอหนูนะ love you เครื่องหมายสี่เหลี่ยม youaremysunshine เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ilysb เครื่องหมายสี่เหลี่ยม love เครื่องหมายสี่เหลี่ยม birthday เครื่องหมายสี่เหลี่ยม mychuchu เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสองสามศูนย์เก้าสองศูนย์สองสามท่ามกลางคอมเมนต์จากเฟนคลับที่พร้อมใจเข้ามาบอกว่า ขอเห็นหน้าหน่อยจ้า หัวใจตอนนี้กำลังอินเลิฟแบบสุดๆสำหรับนางร้ายหน้าสวยแห่งช่องเจ็ดอย่าง กุ๊กกิ๊ก กชกร ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เธอได้ออกมาโพสต์ภาพคู่เฟนหนุ่มแบบไม่เห็นหน้า พร้อมเคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า สุขสันต์วันเกิดนะคะ หนูขอให้พี่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ อยู่ข้างๆเสมอหันมาทุกครั้งจะเจอหนูนะ love you เครื่องหมายสี่เหลี่ยม youaremysunshine เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ilysb เครื่องหมายสี่เหลี่ยม love เครื่องหมายสี่เหลี่ยม birthday เครื่องหมายสี่เหลี่ยม mychuchu เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสองสามศูนย์เก้าสองศูนย์สองสามท่ามกลางคอมเมนต์จากเฟนคลับที่พร้อมใจเข้ามาบอกว่า ขอเห็นหน้าหน่อยจ้า